หูยแจ๋วเนี่ยนะนวัตกรรมใหม่แห่งการทำปลาเผาเกลือเลยนะชัวร์เชื่อดิลองดูหยุดกินเดี๋ยวนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ชิมปลาเผาสูตรของบรรเจิด
นี่คือความสำเร็จ
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ
นี่
แตก
ทำทำไม โอ้ย
เก็บปลากันมาก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ลาเลยแล้วกัน
ฮะ
ลาเลยแล้วกัน
เฮ้ยเพิ่งเปิดรายการ
มี เรื่องแล้ว
ต้อง hardcore หน่อยดิ
มีเรื่องแล้ว
อะไรวะ
ตั้งก่อน เฮ้ย
เนี่ยแม่ไม่อยู่เนี่ยทำกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้แม่มาแม่ให้
พ
โอ้ย
หมดเลย
อแล้วข้าวไปหมดแล้ว
เนี่ย
ไปไหน
ปล่อยให้อยู่กัน3คนเนี่ยไม่
มา
เป็นเล็บกบ
ได้เลยเนี่ยโอ้
ดีก่อนเร็วเอาเร็ว
สวัสดีครับ
มาสวัสดีทุกคนก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel อ่ะวันนี้นะคะเรา
Channel ปิดก่อน
จะรีบจุดไปไหน
ยังไม่บอกเลยเขาว่าจะทำอะไร
วอร์มไงวอร์มกระทะไง
บอกทุกคนก่อนว่าจะทำอะไร
เมนูในวันนี้ก็คือปลาเผาเกลือตามฉบับของบัน
โอ้ย
โอ้ยเข้าหู
ไม่จบ
อะไรอะ
ตามฉบับของบรรเจิดเบื่อกันไหมกับการเผาปลาแบบเดิมๆอ่ะ
แค่นี้
ใช่ใช่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไอ้นั่นก็เบื่อโอ้โหเฮียกูอยู่ในสวนอะไรเนี่ย
มึงอย่าไปรังเกียจคนออกกล้องนี่มึงอะทำอย่างเงี้ยเนี่ยคนอื่นก็เข้าใจผิดกันหมด
เนี่ย มึงอะบูลลี่อะมึงบูลลี่ไง
เวลาทำงาน
แต่ตายไป
พวกกูกินไงพวกกูไม่เหม็นหรอก
เดี๋ยว แล้วมึงดูนี่เนี่ย
โอ้โห
ไอสัตว์ละถาดแม่
ไอ้เหี้ยมึงตีคืนเลยนะ
อยากจะกินปลาเผาเกลือแต่ไม่ต้องจุดเตาทำยังไงมาดูเลย
ให้ไปดู
เดี๋ยว
อ๋อคั่วเกลือเหรอ
ไม่ใช่คั่วเกลือ
บอกว่าเผาเกลือเผาเกลือเอ๊ะ
นี่
เรานี่พูดไม่รู้เรื่องนะ
โอ้โหเดี๋ยวแบ็คแม่งไอ้สัตว์
ตามสไตล์บรรเจิดเนี่ยพี่ไปทำตามเขาทำไม
นี่คือปลาเผาเกลือ
ใครๆเขาก็เอาเกลือโปะปลาแล้วก็ไปย่างบนถ่าน
อ่า
โอ้โหโลกร้อนเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะเอาปลาเนี่ยฝังลงไปในนี้เลยนะแล้วจุดเตาเอาจุดเตา
ผัดเกลือ
เฮ้ยเซาหลินนี่
โอ้
เต็ง งงเต็งงงเต็ง
โห โอ้เยอะเวอร์
ส้นตีนเลย
ใส่เกลือไปเยอะๆครับน้องๆปลาตัวเดียวเราใส่
ปลาตัวเดียว
เดี๋ยว
ใส่เกลือไปกี่โลแล้วเนี่ย
ไอ้ค่าเกลือมึงแพงกว่าค่าไฟ
ไม่ใช่ปัญหาเราเพียงแค่อยากจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเบื่อกับการเผาแบบเดิมๆบ้าหรือเปล่าทำแล้วมึงไม่คิดเหี้ยอะไรกันเลยหรือไงวันๆปลาเผาเกลือตั้งถ่านเอาเกลือโรย โถูบ้าไปแล้ว
ทำอย่างเขาก็ได้เอามือไปคลุกทำเหี้ยอะไร
มันก็ไม่เท่ดิ
อ่ะคลุกต่อคลุกต่อ
เอาคลุก
โอ้ย นี่คืออะไรตัวทำอะไรคั่วเกลือให้มันแห้งหรือว่าอะไรอ่ะ
ให้เกลือมันแห้งก่อน
ให้เกลือมันแห้งก่อนเหรอ
ไฟแรงไปเปล่า
ไม่ไหม้หรอกมั้งเกลือ
ไม่แล้วคนไม่แล้วข้างล่างแดงเนี่ย
นะ
1 hour later.
เวลาสำคัญของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ยังไงคะ
นะช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
นะบ้านนอกแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกล
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่ไหน
บ้านเล็กบ้านใหญ่
เฮ้ย
ไปกันเถอะไปกันเถอะนีโม่
เฮ้ย
ว่ายน้ำลงมา
นีโม่เราไปหาพ่อกันเถอะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เอาหรือยังคะ
นี่ กบครับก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 บ
เหม็นไหมหึง
พร้อมยัง
เอาเกลือโปะลงไปเลย มิดเลย แล้วยังไงต่อ
ก็ทิ้งไว้
ปล่อยไว้
แค่นี้นะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
เฮ้ยเอาฝามาปิดด้วย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องคอยกลับไม่ต้องอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องก็เหมือนปลาเผาเกลือไง
ต้องโปะแน่นๆไหมต้องโปะโปะโปะไหม
ใช่ไหม แล้วเกลือเนี่ยมันก็จะดูดความชื้นจากปลาออกมาด้วย รอครับประมาณสัก
2 วัน
2 วันเดี๋ยวไปดูกัน
แล้วเจอกัน
เฮ้ยเอาขวามาปิดแม่ขวามาปิด
จะบ้าเหรอ
เราจะต้องปิดฝาเพื่อที่ให้มันละอุอยู่ข้างในนี่ ปั๊บ สูตรใหม่แบบนี้ถ้ากินดีนะเอาไปกินตามกันได้เลยถ้ามันพอดีทั้งหมดนะหูยแจ๋วเงี้ยนะนวัตกรรมใหม่แห่งการทำปลาเผาเกลือเลยนะชัวร์เชื่อดิลองดู
3 hours later.
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าผะอืดผะอมเหมือน
ไม่ใช่
จะแพ้ท้องอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ มึงอิ่มมึงอิ่มมึงแดกมา3ช่องแล้ว
<laughs> ไม่ใช่มันกลิ่นคาวอ่ะมันไม่หอมเหมือนปลาเผาอ่ะ
แต่เอาตะไคร้ใส่เข้าไปอ่ะทัน
ใส่ลงไปในเกลือ
เออ
เคยจะวางแผนอะไรไหม
คิดแค่ทำปลา
ไม่ได้คิดจะหมัก
เออ
หน้าอย่างฉัน มันดูโง่มากใช่ไหม
ใส่ไง
นี่ไง
ใส่ลงไปในนี้เลย อ๋อ อันนี้เราจะอบกี่ตัวก็ได้จะเผากี่ตัวก็ได้เพราะเรามีเครื่องเทศแล้ว
เดี๋ยวดูนะว่าหอมขึ้นหรือเปล่านะเมียนะ เมียเป็นพยานนะ หอมขึ้นหรือเปล่าเอ้า
ปิด
5 minutes later.
กลิ่นตะไคร้กลิ่นใบมะกรูดออก
มายัง
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
แล้วกลิ่นไหมพวกตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้
ได้กินแล้ว ได้กินได้กินได้กิน
หืมเฮีย
กลิ่นดีไหม
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
หอมหอมเลย
ตะไคร้เหี้ยเนี่ยสงสัยตะไคร้เสีย
ตะไคร้ กลิ่นดีไหมตะไคร้
ตะไคร้เสีย
ตะไคร้เสียเป็นไงครับ
ใช่ตะไคร้นะ
คือเนาะ
อยู่ในด
กลิ่นหิน
งฮีน แดกกาแฟด้วย
เหนื่อยจัง
Later.
ว่ามันแปลกๆอ่ะ
กลิ่นแม่งไม่ต่างจากชูรสวันนั้นเลยว่ะพี่ ดูดีว่าสภาพจะเป็นยังไง
โอ้
โอ้
ย
ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อยู่ไหนวะปลากูอะ
สุกแล้วแหละตัวเอาออกมาดิ
เนื้อเต่งเลยครับ
เฮ้ย
สุกแล้วนิ่มปล่อยเลย
ที่ทำไมตัวมันนิ่มจังวะ
ไม่เห็นจะแข็งเลย
ในปกติมันต้องตัวแข็งไม่ใช่วะ
โอ้โห
เฮ้ย
เปื่อยเลยอะ
นี่ทุกคนดูเฮ้ย
แดกยังไงอะ ปลากูก็ปลาสดๆนะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยปลากูปลาสดๆนะเว้ยเฮ้ย
เปื่อยเลย
เฮ้ยปลากูปลาสดนะเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับน้องๆ และนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่การเผาปลา
เฮ้ยมันเหมือนปลานึ่งเลยนะ
มันเป็นนวัตกรรมที่ใส่ปลาสดเข้าไปและสภาพเหมือนปลาเน่ามากที่สุด ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
แล้วมันจะแดกได้หรือเปล่า
เดี๋ยวนะใครไปซื้อปลา
อีเก่ง
ดูน้ำมันออกมานี่
นี่โอ้โหน้ำมันยังแบบยังอยู่เลย
น้ำมันยังไม่หมดไงน้ำปลามันเยอะ
อันนี้เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะชิมให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่หวาน Channel น้ำจิ้มหวานเจี๊ยบ
โอ้
เฮ้ยทำไมเกลือมันทำให้มันยุ่ยเลยอ่ะให้มันแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ไม่ขี้เหร่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาบอกไม่ขี้เหร่ว่ะ
อ้าวว่ะ
ขี้เหร่ก็คือขี้เปียกเลยแหละดูแล้ว
<laughs> อ้าวตัวลองชิมดิ
ไม่ลองชิมเนื้อปลาล้วนๆอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปให้พ่อชิมดู
พี่เจี๊ยบมีคำสองว่ะแสดงว่าโอเคอยู่
เฮ้ยได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นเล่นไป
ทำเป็นเล่นนะ
มันสุกแต่แค่ว่ามันไม่แห้งเฉยๆ
แล้วมันเค็มไหมพี่
ไม่เค็มนะ
โอ
ต้องชิม้ดูเฮ้ยแต่เริ่มเค็มมาแล้วอ่ะเค็มตามแล้ว
ย
ขอ
ร้อนเค็มนะ
ชิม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 
คือเนื้อมันแบบใสมากเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องเหมือนกินปลาต้มเลย
ใช่
หวาน เนื้อหวานมาก
ทำไมเนื้อมันหวานขนาดนี้นะ
เค็มไหม
เออ
ไม่เค็มเลย
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
จริงอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวขอเนื้อสดๆหน่อย
แล้วสดๆนี่หวานหวานเจี๊ยบเลยนะ
จริง
เออ
ไม่เค็มมันเหมือนเรากินอารมณ์กินปลาต้มอ่ะปลา
หวานไหม
เหมือนกินทำมันสภาพมันเหมือนปลานึ่งอ่ะแต่เป็นนึ่งที่แบบไม่มีน้ำอื่นและไม่มี
ต้มที่ไม่มีน้ำอ่ะ ใช่ใช่
เออ
ไอน้ำเข้ามาปนอ่ะ
มีแค่น้ำปลา
มันมีแค่หวานหวานเป็นน้ำของเนื้อปลา
ตัวฉ่ำน้ำของปลาหมดเลย
ไอ้ยาเอาเรื่องแล้วเนี่ย
มันเลยไม่จืดมันเลยมีแต่ปลา
ว่าไม่ต้องให้พ่อกินละ
ไม่ต้องไปให้เขากินหรอกคนงี้เขาไม่ต้องกินหรอก
เฮ้ย
กินเองนี่หว่า
กินเองดีกว่า
ไปนำเสนอหน่อยนำเสนอพ่อหน่อย
แต่ เออไปดิ
อยู่ไหนเนี่ย
ในบ้านกำลังเฮ้ยเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงผัดข้าว
จริงป่ะ เหรอ
เหรอ
ทำกับข้าวอยู่ไปเร็ว
ข้าวกินเอง
กินหรอก
เดี๋ยว
ปิดแล้วปิดแล้ว
นี่ มึงต้องจัดช้อนพิเศษให้พ่อก่อน
เฮ้ยเค็มเปียดิ แต่แทนที่แยกของกินดีๆ ถือไปอย่างนี้นะ
ไปไอ้เจิดลุย
ไป
โอ้ยเนี่ย
เป็น ตัวปลาที่สวยที่สุดในโลก
สภาพ
ต้องให้พ่อชิมเผื่อพ่อจะชอบ <laughs> หยุดกินเดี๋ยวนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ชิมปลาเผาสูตรของบรรเจิด
นี่คือความสำเร็จ
ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ
นี่คือความสำเร็จของมนุษยชาติ
ความอร่อย ความสำเร็จ
นี่คือความสำเร็จของมนุษยชาติ
ความปิติของพวกเรา
ปลาเผาเกลือสไตล์บรรเจิด
ป้อนคุณพ่อเลยครับแต่น้ำปลาหวานมาก
เข้ม
หวานเจี๊ยบเลยเนื้อปลา
รสชาติดีใครๆก็บอก
กลิ่นมาละไกลเลยอะ
หอมสิหอมตะไคร้อะสิ
แกพูดที่ปาก
หอมตะไคร้อะสิ
โอ้
เครื่องเทศแน่น
แต่มันหวานนะเนื้อปลาหวาน
ๆหวานเจี๊ยบ
แบบเจี๊ยบเลย แม่ว่า
โรคไตไม่มีมาคุยกัน
จะหวานมากเกินไปปะวะอีกคำนี้อีกคำนี้อีกคำนี้
ยิ้มเอ้ย
ไหนพ่อ
เดี๋ยวไม่พอแบ่ง เอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว
อะไรนะพ่อ
เอาให้ทั่วถึง
เขากินกันหมดแล้วเหลือพ่อคนเดียว
นิ้งหน่องเขาว่าเกรงใจ
โอ้ย
พี่นิ้งกินไปครึ่งตัวแล้ว
ใช่
เขาก็ของมันอร่อยอ่ะ
เนี่ยพอเวลาเอามาให้
อ่ะก็อยากแบ่งปันไง
เนี่ย พอเอามาให้พ่อก่อน
เออ
ก็บ่นพอวันไหนกินกันเอามาเหลือหน่อยเดียวให้กูกินแค่นี้ของเหลือ
เกม
เย้
ให้หมาแย่หมาแย่ อ๋อ
เอ้ยโถอร่อยพ่อ
งั้น อ่ะงั้นอีกคำเดียว
อีกคำนึงอีกคำนึง อ้ามนะครับอ้ามนะอ้าม
เดี๋ยว chuchat
คุณหมอบอกให้กินปลาเยอะๆสายตาจะได้ไม่สั้น
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมันไม่ทั่วถึง
เออเขากินกันหมดแล้ว อ้ามนะครับอ้าม
ลองดูสิครับ
อ้ามอ้ามครับพ่ออ้ามเอาหน้าโถเอ้ย
โอ้ยอย่าใส่เกลือให้พ่อดิ
ไม่ใส่นี่ไม่ใส่
เมื่อกี้ยิ้มมันแกล้งพ่อมันใส่เอาน้ำเกลือมาให้พ่อแต่
ไม่เค็ม
เค็มไหม
อร่อย
อร่อยนะ
ไม่พ่อลองเนื้อปลา
อ่ะอันนี้คือไม่ได้ใส่เกลือ
อันนี้เดิมๆอันนี้เดิมๆอันนี้ไม่เกลือ
ไม่ใส่เกลือ
จริงๆไม่ได้ใส่น้ำเกลือเมื่อกี้ใส่น้ำเกลือไป
เป็นไงบ้าง
ยักคิ้วเลยไหม
อยากคิ้วเลยคืออะไร
คิ้วเลย
รสชาติ
เหี้ยเหมือนเดิม
เห็นไหม ของอร่อยเพราะกินมากไม่ได้หมอบอกว่ากินมากไม่ได้
พอกินเถอะอร่อย
เขาบอกให้กินของที่ไม่อร่อยอ่ะลูก
เหรอพ่อ
มีพิรุษนะ
ดูนะครับน้องๆถ้าอยากรู้ความอร่อยแบบนี้เป็นยังไงไปลองทำตามกันดูค่าเกลือ300
อ่ะ
ค่าปลา
ค่าปลา 60ความฉลาดของบรรเจิดยังมีอีกมากมาย
สุดยอด
ขอแค่กลั่นออกมาให้ใช้ให้ถูกวิธีเท่านั้นแหละ แล้วคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆแบบพี่ยิ้มแบบนี้เจอใหม่ปีหน้าไปพี่น้อง
วันนี้ลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง BO YOSHI channel นะคะแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ